เอาละฮะตอนนี้คุณผู้ชมครับตำรวจเจอลุงพลฮะ ตำรวจทำอะไรครับตำรวจขอถ่ายรูปนะครับ
เอาใครถือกล้องให้ ใครใช้พี่เองเนาะ
ครับพี่อ่ะพี่
อ่ะ
ถ่ายผมนะ
เอามา
โอ้โหพอตำรวจเห็นดิ่งมาหาลุงพลเลยนะครับตกใจนะครับ
สนบางเสาธง FC นะฮะ
ที่ไหนได้
FC ลุงพลเนาะ
เป็น FC ลุงพลนี่เองฮะพี่ๆตำรวจ นี่สน.บางเสาธงบางเสาธง20
พี่ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวแวะที่ปั๊มทานข้าวก่อนนะฮะก่อนที่จะไปออกรายการ ที่ช่องอมรินทร์นะฮะลุงพลกับป้าแตน แวะพักกินข้าว จะใกล้ถึงช่องอมรินทร์แล้วฮะเพราะว่าอีกไม่กี่กิโลก็จะถึงอมรินทร์แล้ว นะฮะ
โอ้ยมีเพลงเว้ย
ตอนนี้ก็คือว่า แวะทานข้าวก่อนนะครับ
ปลาไปเข้าน้ำป่ะ
เนาะ ฮะ นี่ FC ก็ เจอลุงพลขอถ่ายรูปแล้วฮะตอนนี้ แวะทุกปั๊มถ่ายรูปทุกปั๊มนะฮะคนขอเข้ามาถ่ายนะคนขอมาถ่ายรูป กับลุงพลนะฮะ นี่ น้องโอมกับน้องน้ำมนต์ นะฮะเดี๋ยวจะเข้าไปกินข้าวกันนะฮะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับตุ๊กติ๊ก Channel ด้วยนะครับนี่ เข้ากันไปกันแล้วนะฮะ <laughs> ลุงพลไปอะไรกับเข้าห้องน้ำเหรอฮะ สั่งกาแฟ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นฮะ ลุงพลไปสั่งกาแฟนะครับ เราไม่ได้เอาแมสลงมานะฮะอดเลยอดตามลุงพลเข้าไปเลย <laughs> จบข่าวเพราะว่าเราไม่ได้ใส่แมสนะฮะ นี่น้องโอมกับน้องน้ำมนต์โอ้โหกินใหญ่เลยสงสัยหิวสงสัยหิว หิวแน่เลยกินใหญ่
กินอะไรเยอะจังขนมปังไม่กิน
เงียบ สั่งกันเหรอสั่งกันยัง
ยังสั่งครับยัง
ยังเราสั่งแล้วสั่งแล้วโอเค
เอาเย็นตาโฟยำหนึ่งที่จ้ะ เย็นโฟไม่มีครับอะไรเจ้าเป็นอะไรเจ้าเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เส้นใหญ่
เพราะว่ามีเลี้ยง
เฮ้ยสองตัวแล้วสองตัวแล้ว
มีเลี้ยง เนื้อตุ๋น
โอ้โหตอนนี้กินก๋วยเตี๋ยวไป2ตัวท้าย84ครับ84 อื้อหือ ป้าแตน ป้าแตนป้าแตนถูกไหม
ไม่ถูกค่ะไกลลิบเลยค่ะ
ไกลลิฟเลยเหรอ โอ้โห ไม่เป็นไรงวดหน้า
เอาแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวยัง พี่คะ
เอาละครับ
ตัวใหม่บ้างได้ไหมเนี่ย
ป้าแตนลุ้นต่อไปฮะเผลอๆจะอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะ
ที่ออกไปแล้วไม่ได้
สองตัวท้ายนี่ของป้าแตนไงอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งทำไงอะ ฮะ
ถ้าออกไปได้ซื้อไหมซื้อไหมแปด
ตอนนี้ลุงพลกับป้าแตนแล้วก็หมอปลาแล้วก็พี่น้ำฟ้านะครับ มาแวะกินข้าวก่อนที่จะไปอมรินทร์ออกรายการตอน6 โมงเย็นนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะฮะที่เข้ามารับชมตุ๊กติ๊ก Channel ครับ ขอบคุณครับ